นั่นอะไรอ่ะ โอ้
อะไร
โอ้โหไปอย่างนั้นเลย นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือการผูกลูกทุ่น นี่ หัวนี้2หมอนนะครับ ประมาณ400ลูก พอดิบพอดีไม่มีขาดเกิน ลงตัวที่สุด
เว้ย ประเทศหนึ่งกลม
ไม่ลงอวน3หัว นี่ครับ
ตัวละบ้าอ่ะ
หายแล้ว
หืม
หายแล้ว
อีจ้า
ฉีดยา แมงกะพรุนคั้นนะ
อืม นี่
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆไม่อยู่โอ้โหเมื่อคืนเมานอนตรงนั้นเลยอะ
ตัวเล่อยู่ เมานอนไหน
ตรงนั้นเลย
ตรงไหน
ผมได้ยินสาวนั้นบอกขอตังค์29,000แล้วนุ
นอนตรงไหน
ตรงนั้นเลย
เออ แล้วมันไม่กลับ
ตอนแรกทำท่าจะนอนไง
อืม
สักพักลุกไหวแล้วเที่ยวถุยน้ำลายลงบนนี่ โอ้โห
ไม่ ไปป่าไหน
ไอ้เหล้าเถื่อนนั้นก็เมาแล้ว
ไปป่าไหน
3 ทุ่มเหล้าเถื่อนนั้นเมากว่าเหล้าขาวอ่ะ กับเหล้าขวดเขียวสู้ไม่ได้เหล้าเถื่อนไม่ค่อยมีรสชาติจริงแต่มึน ผมจุดยากันยุงให้พอลุกขึ้นมาเอาไปแกไปแล้ว นี่ครับนับทุกตา
ไปข้อตา
สาวนั้นเนี่ย
ข้อตาเลย
29,000ผมได้ยิน
ตึงแล้ว
แค่29,000หรือเท่าไหร่รู้ผมไม่ค่อยได้จับใจความ บางเล็กก็เอออไปก่อนนะ
อืม
นี่ ทำขายนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ โอ้ย
ติดต่อมามั่ง
ขอบคุณครับฮะ
ติดต่อมามั่ง
โอ้เยอะแยะ
จริงอ่ะ
จริง เป็นร้อยแต่ว่าช่วงนี้สงสัยเขา รุนกุ้งกันแล้วมั้ง โอเคส่งได้ทั่วประเทศครับส่งไปรษณีย์ ไม่มีปัญหาไม่มีคำว่าโกง
ไปน้ำร้อนนะ
โอเคขอบคุณครับ